สวัสดีครับทุกคนนุชาเองนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงการดูแลผิวหน้าสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวขาดน้ำผิวเสียความชุ่มชื้นนะครับผิวไม่กระจ่างใสผิวคล้ำนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราอ่ะควรที่จะใช้ตัวบำรุงผิวตัวไหนดีมาชมคลิปนี้พร้อมกันนะครับ ถ้าเราจะพูดถึงไอเทมเด็ดนะครับแล้วก็เป็นตัวที่นุชาอยากจะแนะนำเพราะว่านุชาเนี่ยได้ทดลองใช้แล้วปลื้มใจมากๆเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่สามารถทำให้ผิวของเราเกิดความชุ่มชื้นได้ทันทีนั่นก็คือเซรั่มตัวนี้ครับนี่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นหรือว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ Pond's Serum Burst Cream นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเซรั่มครีมบำรุงผิวเรียกได้ว่าคุณสมบัติของเขาอะสามารถช่วยลดจุดด่างดำนะครับแล้วก็ปรับสีผิวของเราให้ขาวใสขึ้นแล้วก็จุดเด่นที่พลาดไม่ได้เลยแล้วก็เป็นตัวชูโรงนะครับก็คือสามารถแก้ผิวขาดน้ำได้ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวขาดน้ำผิวแห้งผิวเสียสมดุลหรือว่าผิวของเราเนี่ยมันไม่ฉ่ำนะครับสามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวบำรุงผิวได้เลยแล้วก็อยากจะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ราคาถูกมากยี่สิบห้าบาทราคาว้าวมากแล้วก็คุณสมบัติที่เขาจัดเข้ามาเนี่ยเรียกได้ว่าครอบคลุมนะครับแล้วตัวนุชาเองนะครับเป็นคนที่ผิวมันผิวมันสามารถใช้ได้นะแล้วก็ผิวแห้งผิวผสมนะครับสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยจุดเด่นนะครับที่นุชาค่อนข้างที่จะชื่นชอบในครีมพอนตัวนี้นะครับตัวนี้เวลาที่เราทาไปแล้วหนึ่งปาดเทียบเท่ากับการที่เราทาเซรั่มถึง หนึ่งพัน หยดอันนี้เป็นนวัตกรรมที่สามารถทำให้ผิวของเราดีขึ้นได้ทันทีแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นได้ทันทีแล้วตัวนี้นะครับยังมีพลังของกลูต้าบูสที่มีความเข้มข้นมากกว่าวิตามินซีถึงสิบเท่าซึ่งตัวนี้จะสามารถช่วยทำให้ผิวหน้าของเราขาวขึ้นดูกระจ่างใสขึ้นลดความหมองคล้ำแล้วก็ทำให้ลดเลือนจุดด่างดำได้ด้วยครับตัวนี้ยังมีอีกก็คือ โฟร์ ดี ไฮยา และวิตามิน บี สาม จะสามารถช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวของเราเนี่ยในทุกชั้นผิวเลยเกิดความชุ่มชื้นทันทีหลังจากที่เราทาแล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวขาดน้ำผิวแห้งผิวไม่สมดุลหรือว่าผิวเนี่ยหมองคล้ำสามารถใช้ตัวนี้ในการทาบำรุงแล้วก็สามารถวัดผลได้อย่างทันทีเลยนะครับในด้านของวิธีการใช้นะครับง่ายมากเลยหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วนะครับก็สามารถใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวทาบำรุงทั่วใบหน้าได้เลยนะครับทั้งเช้าและเย็นเรามาพูดในด้านของเนื้อผลิตภัณฑ์กันบ้างครับว่าตัวนี้มีจุดเด่นอะไรแล้วก็เป็นจุดที่นุชาว้าวยังไงนะครับอย่างที่นุชาได้เกริ่นไปว่าตัวนี้ทาแล้วแตกตัวเป็นน้ำนะอ่ะให้ทุกคนดูกันว่าแตกตัวเป็นน้ำเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีความพิเศษยังไงนี่ให้ทุกคนดูอ่าปาดไปนะครับทาทาไป เห็นไหมครับจะเกิดการแตกตัวเป็นน้ำเลยแล้วก็ทำให้ผิวของเรานะครับเกิดการ ชุ่มชื้นขึ้นทันทีเห็นไหมเติมน้ำให้ผิวทันที ลดมากแม่ดีมากอ่ะ แล้วก็ซึมไวด้วยนะ ไม่ทิ้งความมันแบบว่ามันแบบมันเยอะไม่มี แต่เป็นการเติมน้ำให้ผิวนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้คือข้างที่ทา อันนี้คือข้างที่ไม่ทา แล้วตัวนี้นะครับสามารถเห็นผลได้ทันทีแล้วก็ชัดเจนมาก ตัวนี้จะเหมาะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวขาดน้ำ ผิวไม่ชุ่มชื้น ผิวไม่สมดุล ผิวหมอง ซึ่งผิวหมองเนี่ยอาจจะต้องวัดผลสักระยะหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องใช้ต่อเนื่องไปนิดนึง แต่ถ้าในด้านของความชุ่มชื้นของผิว หรือว่าเติมน้ำให้ผิว ตัวนี้สามารถเห็นผลได้ทันที คือปลื้มใจมากแม่ โอเคครับ มาสรุปผลการรีวิวแล้วก็ผลการใช้นะครับ หลังจากที่นุชาได้ทดลองใช้ครีม Pond's Serum Burst Cream ตัวนี้นะครับ ถ้าตอนนี้ถ้านับแล้วก็เข้าสัปดาห์ที่ สาม จะสัปดาห์ที่ สี่ นะครับ ในด้านแรกเลยก็คือความชุ่มชื้นหลังจากที่นุชาได้ทาไปแล้ว คือทาทุกวันเช้าและเย็น ก่อนที่จะอัดคลิปก็ทาแบบเนี้ยมาถ่ายคลิปเลย แล้วก็หลายๆคนเนี่ยบอกว่าทำไมนุชาผิวชุ่มชื้นขึ้นจังเลย ผิว glow จังเลย ผิวแบบสายเกาหลีจังเลย อันเนี้ยคือนุชาใช้ตัวนี้จริงๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่นุชาค่อนข้างที่จะชอบมากเลยก็คือทาไปแล้วผิวของเราเติมน้ำทันที ผิวของเราเกิดความชุ่มชื้นขึ้นทันที แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยดู glow ดูกระจ่างใสขึ้นได้ทันที เป็นจุดที่นุชาค่อนข้างที่จะปลื้มใจมาก แล้วก็อย่างที่บอกไปตัวนี้สามารถหาซื้อได้ตามเซเว่นซื้อง่ายมากๆ ราคา ยี่สิบห้า บาทถูกมากเวอร์ คุ้มค่ามากๆอ่ะ เป็นตัวที่ทุกคนเนี่ยสามารถจับต้องได้ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถวัดผลได้จริง เพราะว่าทาไปแล้วเกิดการชุ่มชื้นขึ้นทันที เดี๋ยวนุชาจะมาเปรียบเทียบให้ทุกคนดูกันว่าก่อนใช้แล้วก็หลังใช้นะครับว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ใช้อ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาที่เราใช้เนี่ยมันเกิดความชุ่มชื้นขึ้นแบบไหนอ่ะให้ทุกคนดูวิดีโอนะครับปิ้งเห็นไหม ทุกคนเห็นความต่างไหมครับ ก็คือด้านที่ไม่ใช้กับด้านที่ใช้เนี่ยจะเห็นความชุ่มชื้นต่างกันมาก ก็คือหน้ามันจะ glow กับหน้าที่มันจะแห้งกร้านนะครับ อาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่เราก็จะเห็นความชัดเจนใช่ไหมครับว่าตัวเนี้ยสามารถเห็นผลแล้วก็วัดผลได้จริง ในด้านของผลลัพธ์ที่จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวใสขึ้น นอกจากที่เขาอ่ะสามารถเติมน้ำให้ผิวทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นขึ้นได้แล้ว ยังสามารถปรับสีผิวของเราเนี่ยให้ขาวใสขึ้นได้ โดยสังเกตได้อย่างชัดเจนว่าผิวของเราเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นไปประมาณ สอง สัปดาห์ขึ้นไป แล้วก็ตัวเนี้ยยังสามารถช่วยลดรอยดำแล้วก็รอยดำจากการเกิดสิวต่างๆ ให้จางลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวครีมซองพอนตัวเนี้ยอยากจะบอกว่าเป็นตัวที่คุ้มค่ามาก เป็นตัวที่สามารถหาซื้อได้ง่ายมาก เพราะว่าราคา ยี่สิบห้า บาท หาซื้อได้ตามเซเว่นนะครับ แล้วก็สามารถตอบโจทย์อะเติมน้ำให้ผิวได้ทันที ลดเลือนจุดด่างดำ ปรับสีผิวให้กระจ่างใส แล้วก็ผิวของเราเนี่ยจะดูสุขภาพดีขึ้นได้ทันทีหลังจากที่เราใช้แบบเนี้ยอ่าใครที่ยังไม่เคยทดลองใช้นะครับ ก็ลองไปทดลองใช้กันดู แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย